การผลักดันการดำเนินงาน ตามแผนแม่บท
เรียนประธานคณะกรรมการผลักดันการประจำจังหวัดนครนายก สามทับสองพันห้าร้อยหก นะคะ เรื่องของคณะกรรมการประจำภาคสองค่ะ รายละเอียดตั้งแต่หน้าสามเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งมติที่ประชุมเรื่องที่หนึ่งค่ะ การรายงานประชาชนและหน่วยงานภาครัฐมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาคสองทราบภายในไตรมาสสี่ค่ะ ซึ่งมีรายงานการคัดเลือก ผลงานที่ดีองค์การบริหารส่วนตำบลสองคลองพิจารณาเนื่องจากเป็นการเฝ้าระวังสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตค่ะ เนื่องจากได้รับสร้างกระบวนการมีส่วนร่วม และให้องค์ความรู้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายในประเด็นที่มีความเสี่ยงสูงในพื้นที่จังหวัดค่ะในลำดับที่สองค่ะ ความเห็นงานของคณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้จีนจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดจันทบุรีเพื่อแจ้งผลการดำเนินงาน และปัญหาอุปสรรค เช่น แผนปฏิบัติการขับเคลื่อนระดับจังหวัดปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ความเห็นของคณะอนุกรรมการสปทประจำภาคสองในครั้งที่สาม
นะครับมีเชื้อดีนะครับก็เลยมีโครงการที่ส่อไปทางทุจริตนะครับก็เลยเป็นเหตุให้ ไม่ไม่เป็นที่เฝ้าระวังนะครับก็มีสองแบบ
ที่ไม่ผ่าน ไอ ที เอ ที่ได้คะแนนต่ำกว่า แปดสิบห้า คะแนน สิบสาม ที่
บทเรียนการดำเนินการ ไอ ที เอ เมื่อปี หกเจ็ด จำนวน
แผนครับ เพื่อขอรับสนับสนุนงบประมาณ งบกลางภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะแล้วนะครับ
ได้มีตัวเลขแล้วก็ชี้แจงกับทาง สำนักงานจังหวัดอยู่ในขั้นตอนต่อไปครับขอบคุณครับ
ไม่กระทำการทุจยึดถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์
ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ในครั้งนี้นะคะสำหรับสำนักงานปปชประจำจังหวัดนครนายก จะมีการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลสถิติ การตรวจสอบบัญชีแสดงรายการทรัพย์สิน
อย่างเช่นบ้านจัดสรรนะคะ บ้านจัดสรรแทนที่ว่าจะขายในราคาถูกกว่า ก็เพิ่มเงินจากการที่ไปใต้โต๊ะเพิ่มเข้ามาในหลายระบบมาก อย่างเช่นบ้านจัดสรรนะคะ บ้านจัดสรรแทนที่ว่าจะขายในราคาถูกกว่า ก็เพิ่มเงินจากการที่ไปใต้โต๊ะเพิ่มเข้ามาในหลายระบบมาก
หมายถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ